You feel that? Oh, shit.
เย่
<coughs>
ว้าวอก
เดี๋ยว ครับ <laughs> รอเขาไม่เสร็จ อยู่ในโปรเจกต์ Noob Gamer Course
OverCastingGame โอเคฮะ
อะไรไม่รู้ลืม
โอเคครับ สตาร์ทจะไปปล้นเลยเลยไหม ไปเลย
ครับคนเดียวเราก็อยู่ในเกม Payday นะฮะ
PAYDAY The Heist yeah
ใช่ เราจะมาปล้นธนาคารกัน ธนาคาร
เย่ปล้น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  เนื่องจากผมดูหนังเรื่องนี้นะฮะ อะไรปล้นนะยะ 2นะฮะ จึงเกิดอารมณ์ฮะ
แต่อารมณ์จะเป็นแต๋วแล้วไปปล้นนะฮะ
<laughs> นะฮะ
ไอ้คนอย่างนี้นะครับทิมเหรอ
ผมเอาทิปไมล์ไปแล้วกันนะฮะ นะครับนะครับ
ก็เล่นไปได้นิดหน่อย ก็แต่ละคนก็จะปลดล็อก ตามแนวทางของชีวิตของเขานะฮะ
อ่าฮะ จอยห้องมันเลย
รอแป๊บนึงสิสัส มึงเป็น host ไอ้สัสกูเป็นคนตามไอ้สัส
โอ้คนตามแม่ง 99% แล้ว โอเคฮะ
ไหวปะล่ะไอ้สัส
เลือกปืนฮะเลือกปืนที่ตนเองคิดว่าจะกากที่สุดฮะ
ไม่รู้ฮะก็กากกับพ่อนะ ผมฟิตนะฮะผมฟิตฮะ
คุณฟิตใช่ไหมฮะ
ผมเกิด นี้ฮะ
ผมเพิ่งเป็นเรียนรอดอเนี่ยผมไม่ฟิตปะเริ่มมันเลย
เวลาบ่าย 2:15
นะฮะ
เอา
นะครับบ่าย 2:15นะครับ
เรามา
ดาวทาว
เดินเล่น
เดินเล่นนะดาวทาวเมืองนิวยอร์ก
การปล้นต้องมีแผนการครับ
แผนการคืออะไรฮะ
คือเดินมานะฮะแล้วก็
แผนการคืออะไรฮะ
คุณยืนทำใจนะฮะแล้วก็กด F นะฮะแล้วก็
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เนี่ยแผนการผมฮะให้คุณทำอย่างนี้นะฮะรับรองฮะเจริญพรนะฮะ
คุณ บูกันไปแล้วฮะ โอเคฮะเด็กที่มีวิจารณญาณนะฮะกรุณาอย่าทำแบบผมนะฮะ คือมาถึงกด
มา
F เลยนะฮะควรจะสำรวจลู่ทางในการปล้นให้ดีนะฮะ ไม่งั้นไม่จะเป็นอย่างนี้ฮะ
มึงจะว่ากูผิดใช่ไหม
ไปแล้ว มึงไม่ผิดหรอกมึงไม่ผิดผมไม่ว่ากล้าว่าคุณนูฟเกมเมอร์หรอฮะ ไม่ยิงกล้องเหรอฮะ
เหรอฮะ กูยิงอยู่ไอ้สัตว์ไม่ต้องบอกกู
Get down get down เราเป็นโจรผู้ดีนะฮะ
เราจะไม่ยิงผู้บริสุทธิ์นะฮะเว้นแต่ว่าแม่งกวนส้นตีนเราก็จะยิงแม่งทิ้งเลย
ก็จำไว้นะฮะผู้บริสุทธิ์แม่งชอบวิ่งตัดหน้าปืนนะฮะ แล้วนายธนาคารอยู่ไหนอะ
กูหาอยู่เนี่ย เฮ้ยมีไหนวะ มึงแอบไปลูกว่าเลย
ก็ ใน object แรกนะฮะเขาให้หานายธนาคารกูเจอแล้ว
เจอแล้วก็เอาสิ
โอเคฮะ
อย่าฆ่านะเว้ยจับมัดพอ
โอ้ผมชอบฆ่าคนนะฮะ ในเมื่อเขาขอมาแล้วจัดให้ฮะ ไม่ฆ่านะฮะ
โอ้ยเฮ้ยอย่าวิ่งไอ้สัตว์หยุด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 หมอบลงลงให้เนียนเลยมึงหมอบลงสัตว์อย่ามาลงมายืน
ฮะ กูหมอบแล้วอะเนี่ยกูหมอบแล้ว
ปัญญาอ่อนในสัตว์
เย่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 
เร็วๆเนี่ยเดี๋ยวตำรวจมาสัตว์เดี๋ยวขวดตำรวจมาเนี่ย
ขวดตำรวจนะฮะ ขวดอะไรอยู่กลางถนนเราไม่ผิดกฎหมายฮะ <laughs> พอฮะ
ครับ
ยิ่งนับวันแล้วยิ่งเสื่อมเนี่ย
มุกนี้แม่งเสียดสีครับโปรดยานะฮะ
ไป
เร็วๆนะคุณไม้นี่คุณนานมากเลยนะ
ผมเปิดเสร็จแล้วเนี่ยคุณขึ้นมาเอาดิ
เอาแล้วทำไมต้องเป็นตูขึ้นไปอ่ะ
ไอ้ขึ้นมาเอาถังน้ำมันอีกอันหนึ่งดิ
อ๋อใช่ลืม อ้าว
นะฮะในภารกิจด้านล่างนะฮะมันต้องเอาถังน้ำมัน2ถังนะฮะ
เราต้องเจาะ
นี่
ประตู
หลังจากต่อประตูเสร็จแล้วนะฮะเราต้องไปขึ้นไปแฮกคอมต่อนะฮะบอกไว้ก่อนฮะ
งั้นกูจะอยู่ชั้นบนแล้วกันเนี่ยรอแฮกคอมนะครับ
เอ้ยโดนยิงตูดแล้วยังไม่ตายเหรอตำรวจ
แอง่ายๆว่า
ขวดตำรวจอ่ะ
วัดไอ้สัตว์กูไม่อยากสู้เนี่ย
โอ้พูดอยากกูอยากสู้ตายอ่ะ แม่งน่ากลัวตายเนี่ย
Headshot headshot
ย้ำนะฮะว่าตำรวจในเกมนี้น่ากลัวฮะฮะหัดหัดนะ อะไรคือหัดหัดนะ
หันหันอูหันหันอูอูหันอูหันหัน งงเลยสัตว์
เฮ้ยเรียนแล้วเหรอเรียนแล้วเหรอตลาด นะฮะเขาคืออะไรวะฉัน อะไรวะ
ไม่รู้เลย
ฉันอะไรเนี่ยแหละ
ไอ้ยิงกู
ผมจำได้ฮะ
โอ้โอ้ โอ้โอ้มาเลยมา
หันหันอูหัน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 อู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 เฮียอะไรนะ อ้าวยิงหนู
ไอ้เหี้ย เอ้ย เราต้องลงไปเฝ้าฮะช่วยคุณไม้ฮะ เดี๋ยวผมลงไปครับแป๊บนึงครับ
มึงคิดได้เหรอฮะไอคุณไนโลฮะ
เนี่ยเห็นไหมมึงใช้ไม่ได้มึงลงมาเนี่ย ไอสัตว์กูต้องไอ้นี่จนได้ไอ้เหี้ยต้องมา restart
กูมีหน้าที่ยิงอย่างเดียวเว้ย
ไอ้หอกเอ้ย บุญเวรกรรมอะไรทำให้กูต้องมาอยู่กับมึงวะเนี่ย
อ๋อเวรกรรมฮะเวรกรรมมีจริงฮะ
อ้าว ไม่รู้กูร้องไปงั้นแหละ
เฮียยังไม่โดนยิงเลยสักแอะร้องเป็นหมาโดนเชือดเลยไอ้วูฟมานี่วูฟมานี่ไม่อยากโดนยิงตายใช่ไหมวูฟมา
นี่มันฟังคำสั่งกูเว้ยเออเห็นไหมกูต้องสั่ง
มึงจะเรียกสวนทางกันทำไมไอ้สัส
<laughs> มานี่มานี่มานี่ลูกมานี่เร็วดมกลิ่นพ่อแล้วลูก
มันคือหมาป่าฮะไม่ใช่หมาบ้านฮะ
อ๋อเหรอไม่เป็นไรเว้ยกูเป็นพวกรสนิยมแปลกชอบเลี้ยงหมาป่าโอ้โหเต็มหน้าเลย
นะฮะ
อ้าวอ้าว
นะครับนะครับ
โดนหรอกร้องไปกันอะ
พยายามเปลี่ยนคำพูดอยู่ครับ
อีก152 นาทีวินะฮะนาที โอ้นาทียังเล่นทั้งวันเลย
ก็
บนมี sniper ครับ โดนสองแล้วฮะ
โอเคฮะผมโดนยิงเกาะหลุดแล้วฮะ ไหนฮะ
มุมนี้ อย่างนี้นะฮะ
ไหนครับ
รอครับ
ไหนครับ sniper
ตายหาไปแล้ว
เอายิงไปแล้วเหรอ
เออโดนยิง
เออตายแม่งไปหมดทั้งบ้านเนี่ยซอส ผมเอา trip mine มานะผมไม่ได้เอากระสุนมานะ
restart อ้าวชิบหายมีกูคนเดียวสิ
ใช่ครับ
อ้าวเฮ้ย
ดังนั้น
ดูดีๆนี่กูตัวประหลาดคนเดียวเลยนี่หว่า
อะไรฮะ
หน้ากาก hunter คนเดียว ที่เหลือ
นะครับ
กากไอ้นี่หมด
ผมเป็นไดโนเสาร์ฮะ น่ารักฮะ
น่ารักบันแป้งมึงดิ
น่ารักมากเลย
หน้าโดนยิง
นะครับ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 เอาลูกกระสุนไปแดกไว้สัตว์
เฮ้ยเดี๋ยวขึ้นไปแฮกคอมมัน เดี๋ยวขึ้นไปแฮกนะ
โอเคฮะ เดี๋ยวผมตาม
เอ้ย หาย
หลังขึ้นไปฮะ โอเคครับขึ้นไปเลยครับ
ครับผมวิ่งอยู่ครับ บัวตำรวจอยู่ฮะแป๊บนึงครับ เอ้ย
ระวังครับปิกาจูจะมานะครับ
โอ้ปิกาจูสองตัวห้าข้างหน้าครับ โอ้ยไอ้เก่งปืนพก รู้สึกว่าวิ่งไปทาง
ผม อะโลโลโลเฮียโล
อู้อู้อู้ชัดเจนชัดเจน
โลอยู่ด้านนู้นฮะหนึ่งตัวฮะ
ครับครับ
เอ้ยฮับสิ
เฮียตำรวจไหม
ลองปิกาจูฮะ ระวังปิกาจูครับ
เห็นละ มาร์กไปแล้ว หลบมาก่อนจะได้เห็นแค่นั้นแหละ โอเคครับ
คิวนะครับคิวนะครับ
เดี๋ยวผมเล่นเน็ตก่อนไหมมึงฮะ เข้า Facebook ก่อน
เช็คจะดู AV เหรอฮะ
ครับAV ไม่ดูดูแค่ตูนเฮดพอ
ตูนเฮดเหรอฮะ
สูงไปครับ ผมเป็นพวกระดับต่ำฮะชอบดูอะไรแปลกๆดูการ์ตูนอะไร เยอะดีใหญ่ๆไม่ใช่ พอไอ้เฮียกูชักเสื่อมแล้ว
เออ
มันเด็กเกี้ยขึ้นทุกวันทุกวันนะ ลงไปฮะลงไปเฝ้าต่อฮะคุณไม้ฮะ
ครับครับครับ
รู้สึกว่าต้อง restart เครื่องอีกแล้วนะ
ผมยิงโล่ตายห่าไปแล้วฮะ
ครับเพราะคนเก่งครับต้องบอกกูครับ
กระสุนจะหมดตูดแล้วฮะ
ก็ตามผมมาเร็วๆสิครับถ้าอยากให้กระสุนเพิ่ม
ครับเข้าใจแล้วครับโอ้ยพ่อคุณคงกระสุน
ผมอยู่
เฮ้ย sniper ด้านบน
จอยสัก กูจะนอนเลยกดขอกดก่อนนั่นแหละลูก ยิงสิครับ
ยิงแล้วครับ อ้าวเฮ้ยใครวิ่งมา no
โอเค โอเคไหม
โอเคครับ เกมนี้ก็เวลาวิ่งอ่ะ sprint นะฮะ sprint สามารถ sprint ได้ตลอดนะฮะ ไหนที่เห็นนะฮะผมมิก sprint ตลอดเวลาไม่ใช่คนละอันละ
อันนั้นมัน
โอ้ยโอ้ยเฮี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 ยตัวที่กูกลัวที่สุดเลยอะไอ้เสื้อขาวเนี่ย
อ่ะไอ้ตำรวจจับกุมอ่ะ
เออโคตรกลัวเลยเฮียยิงตอบโต้ไม่ได้ เวลาโดนจับกุมโคตรน่าเบื่อ
โอ้หมูหมูน่ะไอ้สัตว์แม่งเล่นกูเกือบตายเลยหอก เฮ้ยเฮ้ยนนทวันมา ข้างล่างข้างล่าง
On the floor hit on the floor
ทำไมต้องยิงกูก่อนวะฮอกตันก็อยู่ข้างหน้าไม่ยิงนะ โอ้ sniper สองตัว
อ่ะฟังกระสุนแล้วฮะ
อีก26วิ
ไม่บอกฮะ
จะบอกคำหอกเลย
ผมจะได้ไม่เอากระสุนไงครับ
ก็วิ่งมาเอาเองดิ
ก็ผมไม่รู้ไงครับว่าคุณวางกระสุนไปแล้วครับ
ใครวิ่งตัดหน้าโซฟา เอ้ยเอ้ยโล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 
Motherfucking man.
Motherfuck dog. โอเค let's get moving.
Yeah. Roger that sir. ไอ้เฮียโล
เร็วเฮียถ้าอยากรอดก็ลงมาเร็วๆไอ้สัส
กูเอาของขวัญไว้ให้ก่อน
Damn it bitch.
Yes.
Yep. Oh, keep moving.
ยิงไอ้นี่นะครับ
อ้าว
ไม่เข้ามาละหนูตุ้มตายละมึงเย่ทิปไมค์กู
เร็วมาวางเคิงกัน
นี่เราปล้นอย่างเดียวไม่ได้นะฮะเราก็ต้องมาเผาธนาคารด้วยนะฮะ
เราเป็นคนดีฮะ อย่าถามนะผมทำอะไรผมเอา
เอ้ย no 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 no
โอ้เห็นแล้วชัดเลย โอ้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 มาเยอะเว้ยเฮ้ย มาช่วยแล้วช่วยแล้ว รอไปฮอกตันรอไปฮอกตันดีมากฮอกตันโอ้ยกูจะรักมึงกูจะโดดหอมแก้มมึงฮอกตันมึงโหดไปแล้วสัตว์กลับเร็ว
ฮะอะไรดอสั้น
ฮอกตันไปฮอกตัน
ฮอกสั้นอะไรคือฮอกครับ
คนละฮอกครับมันไม่ใช่ในทอมเคซี่ฮอกนะไม่ใช่นะ อันนั้น
อ๋อ
กินในบ้า
ฮอกสองอะนะ ที่แคกแม่งกว่าจะออกนะฮะ
ก็ซื้อแผ่นแท้คอยเลยอย่างเงี้ย
เย้
โอ้โห ตำรวยสัตว์ตำรวย
ตำรวจหนึ่งคนไม่ยิงไงที่เอ้ยเอ้ยยิงเพื่อนกูเหรอสัตว์
ออกไปเอากระสุนดีกว่ากู
เนี่ยจะออกไปอีกเหรอฮะ
โอ้โหโอ้โหพวกมึงนี่ เป็นคนดีจริงกูขอกระสุนก่อนแล้วกันเดี๋ยวกูค่อยกลับเข้าไป
คุณรู้ไหมเพราะผมมาคุ้นกันคุณเนี่ย
แล้วคุณรู้ไหมผมกำลังวิ่งหนี
โอเคเข้าไปฮะเข้าไปครับ เข้าไปเลยครับ
จะเอากระสุนไหมครับถ้าเอากระสุนกูจะได้ยิงคุ้มกันให้ครับ
โอเคครับผมเอาอยู่แล้วนะฮะของฟรีฮะ
ตูสาพกมาหนักกระเป๋านะเฮ้ย
โอ้ผมพกทิปไม้มา2 อันอะทิปไม้มา2 อันนะฮะ
และตู
โอเคครับ รอเวลาวางทิปไม้เดี๋ยว
มา
On the ground โอเคฮะ
ตอนนี้ก็ต้องมานั่งคอยการวางเพลิงนะฮะ
มิกสปินครับเอ้ยไม่ใช่
รอมันไปไหม้น้ำร้อนลวก
สปินนะสปินนะไม่ใช่มิกสปินเฮ้ยคุณเปิดเลยเหรอ
เปิดอะไร
เนี่ยทิปไม้อะ
ไหนวะ เฮ้ยไอ้บ้า
เย้
ตกใจเว้ย
เย้เย้เย้
เล่นเหี้ยอะไรเนี่ย
เปิดเปิดปิดปิดครับ แตกแล้วเย้ พอฮะเดี๋ยวระเบิดเจ๊งฮะ
ปัญญาอ่อนเนี่ย ปัญญาอ่อนเนี่ยถ้าระเบิดด้านกูจะหาให้ อีก10
อ้าวเพื่อนไม่ไปพักเที่ยงเหรอ
ฮะไหนวะ ไอ้เหี้ยพักเที่ยงเหี้ยอะไรบ่าย 3ได้บ้า
อ้าวเหรองั้นพักบ่ายไง
มันพัก
เอ้ยเฮียมันมาแล้ว
มันมีด้วยเหรอวะพักบ่ายอ่ะ
ครูวิ่งแล้วครับ
แม่งไม่ค่อยป๊อตเลย Houston follow me
เฮ้ยระวังทางด้านซ้าย
with me เดี๋ยวแล้วครับ
นะครับ อย่างที่คุณเห็นนะครับ
ขวาครับ
ผมอยู่ด้านซ้ายแล้วกัน
เอ้ยเฮียอะไรวะ
โอเคครับไปครับ
โอเคครับเผาเรียบร้อยฮะช่วงนี้ช่วงเก็บตังค์ฮะ
เก็บตังค์ทำไมอยู่ไปให้เปลืองละอาแล้วไม่เฮ้ยคนละเรื่องกันเลย
โบราณเลยสัตว์ เฮ้ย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 ตังกูตังกูเดี๋ยว ตัง สำหรับคนที่รู้แล้วนะฮะเขาก็จะมีสูตรนะตรงนี้สามารถเก็บตังค์ได้แล้วเราก็รวยนะฮะ
โดครับโดโด
ไป โดนโด้หมดแล้วฮะ เฮียแม่งแย่งกูโด้ก่อนดีกว่าสัตว์ ช่วงนี้ช่วงเก็บตังค์ฮะไอ้เฮียอย่าแย่งกูดิ
ไม่ ก็เอาอีกอันหนึ่งไปเด
เออกูเอาอันนี้ก็ได้
ก็สลับข้างกันนะฮะแทนที่คุณจะเก็บตังค์ทางฝั่งนู้นนะฮะ
<laughs> เพื่ออะไรวะเนี่ย
เก็บกองนู้นไปเลยเสียด
<laughs>
เฮ้ยผมไวกว่าเว้ยผมไวกว่า
อะไรอะไรมึง เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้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 
เฮ้ย
เสร็จ ชักเช้าอ่ะ ชักเร็วๆดิ
เฮ้ยเสร็จ โอ้ผมได้
โอเค
B9 แล้วฮะ ปืนในตำนานฮะ ซึ่งยิงใครไม่ตายฮะ
ประตูเปิดครับปิกาจูอยู่ข้างนอกครับ
โอ้ยปิกาจูปิกาจูปิกาจู ช่วงนี้เป็นช่วงกาดกระสุนนะฮะกรุณากาดกระสุนกันได้อ้าวโอ้มันช็อตกูมันช็อตกูช่วยกูด้วย
วะ ไอ้ควาย
นะฮะเนื่องจากผมควายนะฮะ ซี
เฮียเอ้ยน่าจะมีแว่นอินฟราเรดเอ้ยเดี๋ยวปิกาจูอยู่ตรงนี้ดีกว่า
อิฟาเลตก็ช่วยคุณไม่ได้ฮะ
ปิกาจูอยู่ซ้ายตัวหนึ่งฮะ
ผมมองไม่เห็นฮะ
นี่ไงฮะยืนหัวโดด
เฮ้ยซ้าย ขวา
เฮ้ยไม่ได้ช็อตกู
มันช็อตกูอีกแล้ว
โอเค
โอเคฮะขอบคุณฮะ
เอลมี fucking
คุณฮันเตอร์ครับลุกขึ้นไวๆฮะอย่าเพิ่งโดนตบฮะ ไม่ใช่เลโฟเดสฮะ
เอาเหรอผิดเกมเหรอนึกว่าเกมเดียวกัน แม่ง ถ้าไม่รีบออกนะฮะเดี๋ยวคุณจะได้ไปโกโก้คันนะ
เอ้ยปิกาจู
ปิกาจูมาอีกแล้วสัตว์ โอ้โอ้โอ้
เฮ้ยคุณอยากเป็นศพอยู่ในนี้เหรอ
เฮียเอ้ยกูจะออกไปยังไงวะเนี่ยไอ้สัตว์เข้ามาพ่องแล้วกูตกใจ เนี่ยกูรอให้อยู่เนี่ยยิงมันดิ
โอเคสกิล
โอเคค่อยๆขึ้นมานะอย่ารีบ กูมีลูกซองไว้กูมีลูกซองกูมีรอยสัก
อ๋อคุยอะ
เอ้ยปิกาจู
โอ้โอ้ตอนนี้อยู่ในช่วงตึงเครียดฮะ
ตึงมากฮะตึงจนพูดอะไรไม่ออกฮะช่วงนี้
ได้ฮะ
ใส่ได้ก็ใส่นะฮะนั่งคอยแล้วกู เดี๋ยวค่อยๆบวกแล้วกัน
กระสุนหมดตรงหน้าเลยเฮีย
กูมีลูกซองแต่ผมมีรอยสัก โอเคไป
Let's move let's move
ตามมาตามมา
เอ้ยตำรวจ
โอ้ หน่วยจับกุม เหี้ยกระสุนหมด
โอเคขึ้นข้างบนฮะขึ้นข้างบน อ้าวเฮียไปทางนี้ไม่ได้ไปฝั่งนู้นฮะอ้อมไป ฝั่งนู้นครับ
ออมก็ออม
ตรงข้างบนปิดฮะ
รู้สึกเงียบๆผิดปกติวะ
ผมวิ่งอย่างเดียวเลยฮะ sprint ได้ sprint ฮะ
โอเคครับช่วงนี้คือช่วงหนีนะฮะ เท่าที่จำได้นะหนียังไงวะลืมหนีไปทางประตูหลังฮะ จำได้นะเท่าที่จำได้
ไปวาง C4 ฮะ3เครื่อง3อันฮะ
ไอ้เหี้ยกูตกใจมึง โอเคครับ กดเลยฮะไม่ต้องคอยหาอะไรฮะ คนละอันฮะคนละอันกว่าๆฮะอันครึ่งฮะแบ่งกัน
โอเคครับผมเสร็จแล้วฮะผมคลิกอันเดียวฮะ
ไอ้โกดกูไอ้สัตว์ เย้ โอเคครับ เรามีเวลาหนี3 นาทีครับ
Let's move Let's move
หนีไปขึ้นรถครับ
ระวังฮะ มาตรงนี้นะฮะระวังนะครับมันจะมีตำรวจ
จะมีปิกาจูนะฮะเท่าที่ผมจำได้แต่มันก็สุ่มนะฮะว่ามันจะเกิดตรงไหนอะไรยังไงเราต้องคอยๆมองหน่อย
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยแม่งหนักกว่าปิกาจูอีกเหี้ย
คนเหล็กอ้าว พยายามยิงกระจกมันนี้มันจะได้ตายเร็ว โอ้โอ้โอ้ Down on the ground วิ่งทางนี้ทางนี้นี่อ่อนวิ่งลงไปเลยวิ่งลงไปเลยอ่อนอ่อ
Moonwalk ครับ moonwalk ลงไปครับ
น
moonwalk ลงไปฮะเย่
อ่อน
เย่ เย่ moonwalk
แม่งเร็ว260 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระวังนะฮะมันอาจจะมีตัวถีบประตูเปิดมาแล้วก็จ้าเอ๋
โถไม่ผมไม่กลัวหรอกโถ ดูได้ผมมันคือใคร
ขอให้เจอปิกาจู
โอ้ยไม่เจอหรอกดู
เอ๊กูรอดแล้วกูรอดแล้วจบเย้ เกียน
นะฮะ ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะฮะ
สำหรับด่านนี้นะฮะ
ซึ่งตอนแรกๆตายห่างกันที่หายไว้ป่วงนะฮะ
กันไม่เป็นเลยทีเดียวครับตอนแรก
นะฮะ ก็
จบไหม
จบฮะก็โอเคครับก็เจอใน mission ต่อไปใน part ต่อไปนะฮะกับ PAYDAY The Heist ฮะ
สำหรับผมฮะนาย NeroAkumetsu กับ MyKung ฮะลาไปก่อนนะ